สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีทุ่งนา สวัสดีนกหนูหมูมีปีกทั้งหลาย สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะเมื่อกี้ไทยอุดรทำกับข้าวของนางไปแล้ว ตอนนี้ นางให้โจทย์ข้าพเจ้ามาว่า มีกุ้งเต้นนะ จะทำอะไรได้บ้างนะ นอกจากก้อยผ้านู่นนี่นั่น มา เดี๋ยวมันจะดูกันนะทำอะไร อันดับแรกต้มน้ำก่อนนะ เราจะไม่กินดิบนะ เราจะไม่กินดิบ ไทยอุดรบอกว่ามันไม่ปลอดภัย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันเหรอ นี่ เครื่องเราก็มีปลาร้า หอมแดง มะนาว ผักชี หอมป้อม พริกนะเราจะทำอะไรกันพี่ว่านะที่มันเข้ากับข้าวเหนียวได้ โอ้ยอย่าเพิ่งร้องกันเถอะ เดี๋ยวไปหาเถอะขอทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวไม่มีเวลาทำก็นะเราต้องทำให้มันได้หมดทุกภาคส่วนนะของการที่เกิดเป็นมนุษย์และต้องมีความพยายาม โอเค คุณเป็ดจะเพิ่งร้อง ให้เป็ดร้องนางก็ทอดปลาส้มของนางไปแล้ว นางบอกอยากทำอะไรทำเลยนะให้มันกินกับข้าวเหนียวได้ โอเคนะเดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะ เนี่ย เมื่อก่อนพี่นัททำกับข้าวนะพี่บอกเลยนะทำไม่เป็นนะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปคั่วกุ้งคั่วกุ้งคั่วกุ้งให้มันสุกๆมันแดงก็เป็นอันเสร็จนะกุ้งอ่ะมันแดงแปลว่าเป็นจบเมื่อก่อนเราจะทำกับข้าวไม่เป็น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาอะไรไปใส่กับอะไร แต่เราอ่ะก็ต้องทำนะเราก็ใช้อะไรนะครูพักลักจำเราทำได้ประมาณนี้ พอดีปิดไฟ ได้แล้วเรากุ้งมาสะเด็ดน้ำไว้ทีนี้เราจะมาปรุงกันเด้อพี่เด้อนะปรุงกันนี่อันนี้ใส่ที่หลังเด้อกุ้งอ่ะนี่น้ำตาลทรายพริกใส่ลงไปหอมแดงอย่าเพิ่งใส่ใส่ไปโดยหนึ่งก็ได้ น้ำปลาร้าใส่ลงไปก็ต้องเยอะไม่ทวดแล้วเราค่อยจะใส่ไหมแล้วกันคนน้ำมะนาวบีบลงไป ลองไปทำดูนะพี่น้ำมะนาวบีบไปปรุงแล้วแต่ตามใจชอบเอาเม็ดออกด้วยนะจ๊ะคโลคโลคโล โอเค บีบมะนาวไปประมาณ1ลูกนะพี่ เสร็จแล้ว แล้วก็กุ้งไปคั่วคั่วคั่ว กุ้งไปคลุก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  น้ำกุ้งออกมา เราก็จะชิมเอานะ แล้วก็โคเลโคเลโคเล แห้งหน่อยก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่งโอเค จะได้ความเผ็ด ความนัว ขออนุญาตชิม ต้องชิมทำอะไรก็ต้องชิมพี่ โอเค ไป หอมป้อมลงไป ใส่หัวหอมลงไป ใส่ผักชีลงไป นี่ เราไม่ต้องโรยหน้า แล้วก็โคเลโคเล เสร็จแล้วพี่ นี่แหละ อาหาร ที่กินกับข้าวเหนียวได้ ประมาณนี้นี่ หน้าตาเขาจะลาบเขาจะก้อยเขาจะอะไรเขาไม่หนูไม่สนนะตายแล้วเป็ดเรียกเสร็จแล้วพี่ เสร็จแล้วตักใส่จานจ้า เขาเรียกว่ายำกุ้งโคโยตี้ของพี่นัทใน FC ไม่มีอะไรมากนะ น้ำตาล ประมาณ ครึ่งช้อนนะไม่ต้องเยอะนะแล้วก็ น้ำปลาร้านะตามสัดส่วนปรุงเอาให้มันได้3รสนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ หลังจากข้าวคนเสร็จก็ต้องมาให้ข้าวเป็ดนี่ สิ่งที่เป็ดต้องกินก็คืออันนี้พี่โถกินไม่ได้นะ พี่โถกินไม่ได้ เราต้องช้อนมันขึ้นมา ด้วยมือนะยิ่งเอามันออกมันก็จะยิ่งเยอะนะพี่นะ เขาเรียกว่า ลายแดงแหนแดง เอาให้เป็ดกิน เดี๋ยวมันก็จะออกอีก เราก็ต้องเอาออกมา สาหร่ายไม่เอา แต่แหน เนี่ยให้เป็ดมันกินนะพี่นะไป สิ่งที่หนูทำทุกวันนะคะพี่ก็คือสิ่งเนี้ยแหละที่เราต้องทำทุกวัน นะ คนเรา ก็ต่างล้วนแต่มีหน้าที่เนาะนะหนูก็มีหน้าที่ เราจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองดีแค่ไหนแค่นั้นเองนะพี่ เอินมาก็ นั่น FC ได้ยินเสียงไหม อะไรเหรออะไรเหรอ อะไรอะไรอะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นพอเดินมานางก็จะส่งเสียงนะ และนางก็จะไม่เรียกไทยอุดรนะนางจะเรียกค่อยข้าพเจ้าทุกวัน เพราะข้าพเจ้าเอาข้าวให้นางกิน นะ เนี่ยแหละ ภารกิจช่วงเช้าเสร็จแล้วเราก็ พี่โถจะเบรกทำไม แล้วเราก็ มา ไม่เหนื่อย มาจัดการกับร้านเรานะกินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่านะ มาจัดการร้านเนาะ อะไรอะ อะไรอะไรอะไร โอเคโอเคโอเค โอเค พี่โค้กไม่ต้องตื่นเต้นหมาแล้ว FC ให้เศษผัก ให้เศษผักในร้านให้เศษผักในหญ้านะ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็น เดี๋ยวนางก็จะได้กินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จ้าใจเย็นๆ หิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยว เราต้องผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันนะ ห่านก็เริ่มมีเสียงแล้วนะ ห่านก็เริ่มมีเสียง ยองยองแยงของนางแล้ว แม่คลุกข้าวก่อน โอ้โห โอ้โหกดดันข้าพเจ้าหน้าดู FC มันกดดันข้าพเจ้าหน้าดูเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน โอ้โห เสียงดังเนี่ยเดี๋ยวนี้ หิวแล้วโวยวาย โอเคโอเค โอ้โห เป็ดมันโวยวายเหมือนใครอ่ะ FC โอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วเอาเอาเอา เอาเอาเอา มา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  มามามา เอา เร็ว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  มาเร็วเร็ว เอาสิ เอาสิเอาสิ ทำให้แล้วน่ะทำแล้วนะกล้ากล้ากลัวกลัว เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ ภารกิจเช้านี้ก็เสร็จแล้วนะคะพี่ๆเนาะ ในน้ำมีนาในปลามีข้าวนะคะข้างหน้าคือ FC ทุกคนขอบคุณที่ให้กำลังใจพี่นัทกับพี่เพชรด้วยจ้ะไปแล้วจ้ะเสร็จแล้ว